วันนี้เราอยู่กับวิศวกร 3 คนนะครับ แต่ละคนก็มีความเชี่ยวชาญของเครื่องมือวัดแตกต่างกันไป นี่ที่วันนี้พี่โต้มีตลับเมตรนะครับ ช่างกราฟมีอะไรครับวันนี้
มีเครื่องวัดเลเซอร์ครับผม
ระดับเลเซอร์นะครับ ฉากเลเซอร์ น้องซีมีอะไรครับวันนี้
มีกล้องวัดระดับครับ
วัดระดับกับวัดระยะนะครับ น้องซีถือกล้องวัดระดับวัดระยะนะครับ และไม้สตาฟนะครับ ส่วนพี่โต้มีตลับเมตรครับ แล้วก็น้องช่างกราฟมีเครื่องเลเซอร์ถ่ายระยะวัดระยะวัดระดับนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานครับ นี่ครับพี่โต้มีตลับเมตรนะครับ อุปกรณ์ง่าย ๆนะครับ อยากจะสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะครับอ่ะนี่ครับตลับเมตรนะครับ วิธีการใช้นะครับ เวลาจะตั้งระดับนี่ที่เซตไว้ที่ 100 นะครับ ขอบของตัวอาคารเรานะครับ 100 เป๊ะเลยครับ นี่ครับ แล้วเวลาจะถ่ายระยะ เราก็ถ่ายมา 100 เหมือนกันครับ แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆที่ 100 แล้วก็เราก็จะ mark ขีดเอาไว้นะครับว่า 100 อยู่ที่ตรงไหนนะครับ ให้ชิดนะครับ แล้วก็ 100 ก็ขีดเอาไว้นะครับ นี่ครับง่ายๆครับ การวัดระยะโดยตลับเมตรนะครับ โดยพี่โตเองครับ
สำหรับเครื่องเลเซอร์เนี่ยนะครับผมมันจะใช้การถ่ายระยะนะครับ จากเมื่อกี้ที่พี่โต้วัดระยะไว้ว่าที่100เซนคือเท่าไหร่ ผมก็ไปเซตเครื่องให้มันอยู่ระดับเดียวกับของที่พี่โต้ครับผมแล้วก็ตั้งให้มันได้ระดับน้ำเครื่องก็จะตั้งไว้แล้วก็จะมีสีเขียวๆอย่างนี้ มีเลเซอร์สีเขียวๆของเรามันก็จะ100เซนเท่ากันทั้งหมดเลย นี่ ตามนี้เลยนะครับ มันจะเป็น100เซนหมดเลยครับ เพราะเลเซอร์ตัวนี้จะมีทั้งแนวตั้งและแนวนอน นี่ถ้าเปิดตัวนี้ก็จะเป็นแนวตั้ง นี่ แนวตั้งและแนวนอน นี่จะเป็นแนวตั้งอันนี้จะเป็นแนวนอนครับผม
ตัวที่พี่โตถืออยู่นะครับคือกล้องระดับครับ กล้องระดับเนี่ยสามารถวัดระดับนะครับ และวัดระยะได้ด้วย โดยอาศัยหลักการของตรีโกณมิตินะครับ วิธีการ set up เครื่องคือก็จะมีลูกน้ำอยู่ เราตั้งลูกน้ำให้อยู่ตรงกลางแค่นั้นครับ3ตัวข้างล่างเนี่ยเป็นตัวปรับระดับลูกน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะปรับ ระดับละเอียดนะครับ ให้ตั้งขาตั้งกล้องเนี่ยให้ได้ระดับ ใกล้เคียงก่อนแล้วค่อยมาปรับระดับละเอียดที่ 3 ตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นโฟกัสนะครับ เป็นโฟกัส ตัวเส้นในระดับกล้องเนี่ยจะมีเส้นระดับบนกลางและล่างนะครับ ระดับกลางเนี่ยเราจะเอาไว้ดูระดับความแตกต่างของระดับของไม้สตาฟระดับบนและล่าง เราเอาระยะบนลบระยะล่างคูณ 100 อันนั้นคือระยะจากลูกดิ่ง ไปถึงไม้สตาฟนะครับ ถึงโคนไม้สตาฟจำสูตรพี่โต้ไว้เลยนะครับ เอา ระยะบนลบระยะล่าง คูณ100นะครับ อันนี้คือระยะจาก ลูกดิ่งตั้งกล้องเนี่ยไปที่โคนไม้สตาฟ ไว้จะอธิบายให้ฟังนะครับ คือหลักการของตรีโกณมิติ เขาเอาองศาของมุมเนี่ยเอามาหักล้างกันนะครับ จะได้ระยะ ส่วนระดับเนี่ยให้ดูเส้นตรงกลางนะครับ เส้นตรงกลางของในกล้องเนี่ยนั่นเนี่ยคือระดับ จากโคนไม้สตาฟไปถึง ตำแหน่งที่เรา ของไม้สตาฟนะครับอ่ะไปดูที่ไม้สตาฟกันครับ
อันนี้ก็เป็น 459.5 ส่วนขีดล่างเป็น 468.4 แล้วก็มาหักลบกันนะครับผม แล้วก็หักลบกันจะได้ความยาว